สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่อง แต่แต่แต่ เคยได้ยินคนพูดแบบนี้ครับ แต่แต่แต่หมายความว่า ต้องหยุดแล้วนะครับ แล้วก็เราอธิษฐานด้วยกันก่อน พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยกันโดยใช้พระวจนะของพระองค์ตอนนี้เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน วันนี้เราอ่านพระคัมภีร์นะครับ เราจะเห็นเหตุเห็นผลเลยนะ แล้วก็ถ้าตั้งชื่อธรรมดาอาจจะไม่น่าสนใจครับ วันนี้เลยต้องใช้ชื่อ แต่แต่แต่ คนเหล่านั้นก็รับเสบียงของเขามา แต่ ไม่ได้ทูลขอการแนะนำจากพระยาเวห์ และโยชูวาก็ทำสัญญาสันติภาพกับพวกเขา และทำพันธสัญญากับเขาให้ไว้ชีวิตพวกเขา และพวกผู้นำของชุมนุมชนก็สาบานต่อเขา วันนี้ลอง หยุดเรื่องนี้ก่อนนะครับ แล้วเราคิดถึงคนฉลาดเนาะ ใช่ไหม คนฉลาดก็ต้อง เฉลียวเนาะ ต้องคิดว่าเอ๊ะ พวกนี้ไม่ใช่เนี่ย มีอะไรพิสูจน์ อาหารเก่ามันทำกันได้หรือเปล่า รองเท้าเสื้อผ้า ยังไงอะไร พวกนั้นมันเป็นเรื่องภายนอกคนมีประสบการณ์เยอะก็พิสูจน์ก็มีความรู้ใช่ไหมครับแต่วันนี้พระคัมภีร์บอกเรางี้ครับไม่ว่าคุณจะรู้มากแค่ไหนคุณจะเก่งแค่ไหนมีประสบการณ์มากอย่างไร ประสบการณ์คุณไม่สามารถที่จะ หยุด ช่วยให้คุณ มีสติปัญญาฉลาดหลักแหลมได้เท่า พระคัมภีร์บอกงี้ครับว่า คนเหล่านั้นก็รับเสบียงของเขามาแต่ไม่ได้ทูลขอการแนะนำจากพระยาเวห์ พี่น้องครับวันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราครับที่เราจะ ไม่แค่ฉลาดอย่างเดียวไม่แค่เฉลียวอย่างเดียวแต่ทูลขอการแนะนำพี่น้องครับวันนี้จะทำอะไรทูลขอการแนะนำ ไม่ต้องเกรงใจพระเจ้าไม่ต้องกลัวพระองค์วุ่นเกินไปหรอกครับผมเคยได้ยินคนสอนนะว่า พระเจ้าวุ่นเกินไปพระองค์ไม่มีเวลามาสนใจคุณไม่จริงครับ พระเจ้าอาจจะวุ่นแต่พระองค์มี เวลา พระองค์สนพระทัย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนอธิษฐานกับพระเจ้าครับ ถ้ายังไม่ได้คำตอบรอ นะครับแต่แต่แต่อย่า นะครับคุณดูพระคัมภีร์นะ อย่ารับเสบียงของเขามาครับก็ในเมื่ออาหารมันขึ้นรา อาหารมันแห้งแล้วก็คงไม่ได้ดีอะไร อย่ารับเสบียงเขามาครับแต่ถึงแม้อาหารเขาจะดีก็ตามครับอย่าพึ่งครับขอการแนะนำจากพระเจ้าก่อน อย่างต่อไปครับที่อย่าครับอย่าทำสัญญา ถ้าคุณยังไม่แน่ใจคุณไม่รู้ว่าเขามาจากที่ไกลหรือเปล่าหรือในชีวิตจริงของคุณครับอย่าพึ่งไปทำสัญญา อย่ารีบ ให้ทูลขอการแนะนำจากพระเจ้าก่อนและที่สำคัญครับ และทำพันธสัญญานะครับและสาบานในนามพระเจ้าด้วย พวกนี้ครับกำลังทำผิดใหญ่หลวง ในเมื่อคุณไม่ได้ขอการแนะนำจากพระเจ้า คุณไม่ได้อธิษฐานต่อพระองค์ในเรื่องแผนการเหล่านี้ คุณจะไปสัญญาคุณจะไปเซ็นสัญญาทำไมคุณจะไปสาบานทำไมคุณจะไปอ้างนู่นอ้างนี่ทำไม ในเมื่อถ้าพระเจ้าทรงโปรดพระเจ้านำคุณยังไงคุณก็ได้ครับไม่ต้องรีบทำสัญญาหรอกครับไม่ต้องรีบฉวยไว้กลัวมันว่ามันจะหมดหรือว่ามันเป็นของหายาก เพราะว่าถ้าพระเจ้า อยู่ข้างคุณ เห็นจำพระคัมภีร์ข้อนี้ได้ไหมครับ ถ้าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเราใครจะขัดขวางเราได้ ดังนั้น วันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราครับที่เราจะฉุกคิดครับไม่แค่ คิดครั้งเดียวคิด3ครั้งเลยครับว่า ดูพระคัมภีร์อีกทีนะครับ อย่ารับ โดยที่ไม่ได้ขอการแนะนำจากพระเจ้า อย่าทำสัญญา โดยที่ไม่ได้รับการแนะนำจากพระเจ้าอย่าทำพันธสัญญาสาบาน ทั้งหมดทั้งชุมชนทั้งผู้ใหญ่ทั้งทุกคน เสียผู้ใหญ่หมดครับ วันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราครับที่เราจะไม่รับ ไม่ทำสัญญา และไม่ สาบานกับใครก็ตาม ที่คุณไม่ได้ขอการแนะนำจากพระเจ้า ถ้าคุณจะไปทำสัญญาอะไรก็ตามครับอธิษฐานกับพระเจ้าก่อนขอพระเจ้านำคุณ ขอพระเจ้าตอบคุณขอพระเจ้าอยู่ด้วยในชีวิตของคุณเพื่อคุณจะไม่ต้องเป็นคนฉลาดแต่ในที่สุดหลงกลอุบาย ถูกเขาหลอกล่อคุณไป ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยกันพระองค์เจ้าข้าช่วยเราฉุดเราไว้ถ้าเรากำลังจะพลาดไป ขอพระองค์ให้พระวจนะพระองค์ที่จะเตือนสอนเราทุกคนด้วยกัน เราจะอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับได้รับอะไรแบ่งปันกันมานะเราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ